สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว TrueID ทุกคนนะคะพบกับเมเม่และรายการ ARTIST ติดจอค่ะซึ่งวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นศิลปินสาวน้อยมากความสามารถนะคะจากค่ายลาโบนั่นเองนะคะขอต้อนรับ PANPAN YEEYEE ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปันปันยีค่ะจากลาโบค่ะ จากลาดกระบังค่ะ
ค่ะทาง ลาดกระบังด้วยนะคะ
ฉันคิดไม่ออก และคิดไม่ถูก มันลืมเปลี่ยนภาษา ฉันคิดไม่ออก ชื่อเธอหรือเปล่า แต่มันไม่น่าใช่
มาถึงซิงเกิลล่าสุดของเราแล้วเล่าถึงการทำงานให้ฟังหน่อยว่าแบบแต่ละเพลงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันแบบพูดคุยกันจริงจังเลยเนาะสำหรับชาว
อืม อืม
TrueID
เพลงล่าสุดค่ะเป็นเพลงชื่อว่าเทพซ่าค่ะ ก็จะเขียนเป็น INWZA ค่ะ ก็เขียนเกี่ยวกับว่า คนที่ชอบลืมรหัสค่ะแล้วก็เดารหัสไปเรื่อยๆว่ารหัสมันเป็นอะไรค่ะ ก็ปันก็เป็นคนแต่งเองแล้วก็
ค่ะ
ขึ้น demo ร้องเล่นเบสค่ะ แล้วก็ทำชุดใน MV ค่ะแล้วก็คิดพล็อตใน MV ค่ะ
ทำทุกอย่างเลยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ใช่ ทำ artwork ด้วยค่ะใช่ ค่ะ <chuckles>
Oh my god เออตั้งแต่เพลงแรกเลยไหมตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่การเข้ามาอยู่ในระบบก็คือทางค่ายเปิดโอกาสให้เราได้แบบเหมือนอิสระในการทำงาน
อืม
create งานเองด้วยทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่อัลบั้มแรกเอ้ยตั้งแต่เพลงแรกก็จะออกแบบ artwork แล้วก็แต่งเองหมดทุกเพลงเลยค่ะ ใช่แล้วก็เล่นเบสด้วยค่ะ
อืม เออใช่เพราะว่าเราแบบแอบไปติดตามผลงานมาเหมือนกันตอนที่เราประกวด
อืม <chuckles>
<chuckles>
อืม
เออเออเพิ่งดูคลิปมาเลยตอนนั้น
อ๋อ
Thailand Got Talent
อ๋อแบบ
<chuckles>
ผมยาวมาก <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ๆตอนนั้นก็คือเราแบบ เรามาทางสายแบบเล่นเบสตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
อืมก็คือเล่นเบสตั้งแต่อายุ11-12ค่ะแบบมต้น ก็เล่นมาจนถึงตอนนี้เลย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเล่นเบสล่ะเพราะว่าแบบหลายคนก็คือแบบเฮ้ยมองไปที่กีตาร์หรือไม่ก็แบบเป็นนักกลองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเบสผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยมีด้วย
อืม ค่ะก็ เหมือน ปันมีเพื่อนค่ะเพื่อนที่รู้จักกันตอนติวป.6 เข้าม.1อะไรเงี้ยค่ะแบบเป็นเด็กป.6 กันอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนก็ชวนมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อลูกหวายค่ะตอนนี้เขาอยู่วงเอลิส
อา เอ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่แบบสนิทกันแล้วก็
เออ
ลูกหวายก็ชวนเข้าวงค่ะแล้วแบบเหมือนปันเข้าไปเป็นคนสุดท้ายพอดีแล้วมันเหลือตำแหน่งอยู่อย่างเดียวค่ะ ก็เลยโอเคเล่นเบสก็ได้แบบอยากอยู่กับเพื่อนๆมากกว่าก็แบบโอเคแล้วก็มาทำความรู้จักกับเบสว่ามันคืออะไรแล้วก็เล่นไปเรื่อยก็แบบชอบมันค่ะใช่
อืมเป็นแบบผู้หญิงเบสเป็นแบบสาวเบสอะไรอย่างงี้
ใช
ซึ่งลูกห่วายเองเขาก็แบบว่ามี character ชัดเหมือนกันเนาะก็คือแบบอ๋อเป็นเพื่อนกันนี่เองเป็นเพื่อนกันนี่เอ
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะเป็นวงเดียวกันตั้งแต่ม.1แล้วก็แยกย้ายกันตอนม.6ค่ะใช่
ง เออ อาทีนี้พอเราเล่นดนตรีเป็นแบบมือเบสมาตลอดต้องมาเป็นศิลปินตัวจริงในค่าย
อืม
Labo รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หนูเหงามากเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีเพื่อนๆแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูก็เหงาๆแล้วก็ แต่ว่า ก็ทำเพลงคนเดียวมาตั้งแต่มัธยมค่ะก็รู้สึกว่าปกติดีแต่ว่าเวลาไปข้างนอกก็รู้สึกไม่มีวงแบบคนเยอะๆเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อืมเหงาๆแต่ค่ายนี้ก็ไม่เหงานะ Labo เนี่ยเขาก็แบบ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทำงานกันกองใหญ่มาก
<chuckles> ใช่ค่ะก็มีพี่ๆน่ารักๆหลายคน
เออ เออแล้วตอนแบบครั้งแรกเลยที่เราได้เข้าไปคุยงานเรื่องเพลงเขาให้ concept ความเป็น PANPAN YEEYEE ไงบ้างหรือว่าเราแบบเป็นคนเสนอเข้าไปเลย
อืม ก็ จริงๆเหมือนตัวพี่ออฟอะค่ะที่เป็นพี่ที่ระบบ ก็ติดต่อปันมา
อืม
เพราะว่าเห็นปันจาก YouTube ค่ะแบบปันทำเพลงลงมาเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ พี่ออฟก็บอกว่าให้เป็นตัวเองเลยแบบไม่ได้ตั้งกรอบอะไรขึ้นมาเลยแบบปันอยากได้แบบไหนปันอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็ทำเลย ใช่ค่ะ
เป็นค่ายแห่งอิสระ
ก็
<chuckles>
ใช่ใช่แล้วเข้าไปก็เป็นตัวเองมากๆ
เออ อืมแล้วจากการที่เราแบบทำเพลงเองมาโดยตลอดพอเข้ามาสู่เป็นศิลปินในสังกัดเนี่ยพี่ๆเขาแนะนำอะไรยังไงบ้างแล้วก็เหมือนเราได้พัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นไปอีกบ้าง
อืม ก็ ค่ะ <chuckles> อะไร
<chuckles>
อืมก็ น่าจะเรื่องเหมือนพี่บิวเพลงล่าสุดอะค่ะพี่บิวก็จะแบบคุมอัดร้องเพลงแบบหมายถึงว่าช่วยดูคำให้มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแบบ ตั้งใจร้องมากขึ้นกว่า EP ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ดูแบบปันส่ง demo ไปใช่ไหมคะ แล้วก็พี่บิวก็ช่วยแบบ
อืม
ช่วยเรียงท่อนให้อะไรเงี้ยค่ะ ว่าตรงไหนมันควรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้
อืม อา
ใช่
มาพูดถึงเพลงเทพซ่ากันบ้างดีกว่าเพลงนี้นี่ก็คือเป็นไอเดียของปันปันด้วยเลยใช่ไหมทั้งแบบในเรื่องชุดในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเล่าการทำงานเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
อืม ค่ะ ก็ เล่าการทำงานเพลงนี้ หมายถึงว่าเพลงหรือว่า MV คะ
อาเป็นตัว MV ดีกว่า
อ๋อโอเคก็ MV ปัน คิดพล็อตเองค่ะว่าแบบ อยากให้เหมือนมีคนเป็นพนักงานที่แบบ เราเวลาพิมพ์ password เข้าไปก็จะมีคนที่แบบ เป็นพนักงานคอยดูว่า password ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ทำชุดเองค่ะ
อืม อืม
ก็คือจริงๆชุดคือ
ค่ะ
บอกพี่ออฟว่าอยากทำเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่เฉยๆแบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะบอกว่าพี่ออฟขอทำเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่ได้ไหมพี่ออฟก็บอกโอเคได้
อืม
ก็เลยได้ทำค่ะ
อาก็เลยเป็นแบบชุดอย่างที่เห็นเราในเห็นใน MV นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อาเพราะว่าซูเปอร์ฮีโร่
สนุกมาก <chuckles>
แบบส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเนาะพอแบบว่าเป็นผู้หญิงมันมีน้อยพอเราได้เห็นใน MV นี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยไอเดียดีอะไอเดียเก๋ <chuckles>
อืม <chuckles> อืม สนุกมากเลยค่ะได้ทำชุด
มีความ เออ อาความยากของการทำชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีค่ะ <chuckles>
<chuckles>
หนูชอบแบบ
ไม่มีความยากเลย
เอาหลายๆอย่างมารวมกันอยู่แล้วค่ะ ก็แบบ
อืม
ได้ mix and match อะไรอย่างงี้
อามีการแบบว่าปกติเราก็เป็นคน DIY เป็นคน create อะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ฟีดแบ็กจากแฟนๆเป็นไงบ้างจากเพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้
อืม feedback ก็เหมือนมีคนบอกมาว่าชอบเพลงล่าสุดที่สุดเลยแบบเพลงเทพซ่าเนี่ยค่ะ บอกว่าฟังดูเป็นเพลงมากขึ้น
อืม
อะไรอย่างงี้
อา
ค่ะน่าจะประมาณ
อย่างเพลงก่อนหน้านั้นมันจะเป็นแบบ word เป็นคำเนาะเป็นแบบ wording สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาเป็นเพลงเทพซ่ามันเลยดูมี
อืม ใช่
story เนื้อหา ใช่ไหม
<chuckles>
เออ <chuckles> แสดงว่าแฟนๆก็เริ่มแฟนๆเริ่มรู้จักเรามากขึ้นแล้วไงเขาก็เลยแบบว่า
ใช่ค่ะ เป็นเพลงเศร้า อืม
แบบเห็นการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เออ ค่ะแล้วเราวางแผนให้กับตัวเองไงบ้างหลังจากนี้คะ
วางแผน ก็ทำเพลงต่อไปค่ะ ใช่แล้วก็อยากมีโอกาสได้เล่นสดคิดถึงเวทีเล่นสดมากค่ะ
ใช่
ใช่
ทุกคนก็คิดถึงแฟนๆเองก็คิดถึงแบบการไปเจอกันหน้าเวทีเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ทำงานกันอยู่ที่บ้านเหงาๆกันไปเลยทีเดียวแทนที่เราจะแบบเดินสายมาพูดคุยกันแบบเจอกันตัวเป็นๆใช่ไหมต้องออนไลน์กันหมดเลย
<chuckles> ใช่ ใช่ค่ะคิดถึงบรรยากาศมาก
ใช่ โอเคคุยกันเรื่องเพลงกันไปพอสมควรแล้วตอนนี้เรามีกิจกรรมมาให้น้องปันปันได้ร่วมสนุกกันนะคะก็จะมี2กิจกรรมด้วยกันอันแรกเลยจะเป็น เขาเรียกว่าไรนะถามไวตอบไวใน3วินาทีนะคะ
อืม
<chuckles>
ได้ค่ะ
จะมีคำทั้งหมด20คำด้วยกันพอพี่พูดคำปุ๊บให้ปันปันตอบไวแล้วแบบนึกถึงอะไรอะไรอย่างงี้นะ
อืม โอเคค่ะ
โอเคพี่มีกระดิ่งด้วยเดี๋ยวขอพี่เปิดกระดิ่งก่อนนะ
ได้ค่ะ <chuckles>
พี่จะมี เออมีกระดิ่งมีกระดิ่ง โอเคกระดิ่งมาจ้ะมา <chuckles> พร้อมค่ะ
อันนี้คือจับเวลาเหรอคะ
อะไรนะคะเดี๋ยวพี่จะไหลไปเรื่อยๆเลยค่ะ3 วิน่าจะไม่ยากเนาะนี่เชื่อมั่นในปันปันมาก
อันนี้ อ๋อ ได้
<chuckles>
<chuckles>
โอเคไปนะคะข้อแรกนะคะอาหารค่ะ
ได้ค่ะ ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดนะคะเป็นเมนูโปรดที่ชอบไหมคะเมนูนี้
<chuckles> กินบ่อยค่ะกินบ่อย
<chuckles> กินบ่อยนะคะโอเคข้อต่อไปเกมค่ะ
The Last of Us ค่ะ <chuckles>
เป็นเกมที่เล่นประจำ
เป็นเกม PlayStation ใช่ค่ะ
อา
ติด
มันมีตัวไหนที่ชอบไหมคะ
แอลลี่ค่ะเป็นตัวผู้หญิง
อา
นางเอก
อาเป็นนางเอกด้วยนะคะ
ใช่
<chuckles> โอเคข้อต่อไปค่ะดาราค่ะ
<chuckles> ดารา ใครอ่ะใครดีอ่ะ
หมดเวลา <laughs>
ไม่รู้นึกไม่ออกอะ <chuckles>
นึกไม่ออกอะให้เวลานึกอีกหน่อยอะดารา
ดารา เบเนดิกค่ะ
Benedict ใช่ไหมอ๋อชอบเป็นแบบแนวต่างประเทศใช่ไหม
ที่เล่นเชอร์ล็อกโฮม ใช่ค่ะ
อ๋อ
นึกไม่ออกเลยตอนนี้ <chuckles>
โอเคอะต่อไปศิลปินค่ะ
ค่ะ ศิลปินพี่โอลิเวอร์ Bring Me the Horizon ค่ะ
อา โอเคอุ๊ยเป็นสายแบบสากลหมดเลยสายฝรั่งโอเคอะข้อที่6นะคะเครื่องดนตรีค่ะ
ใช่ค่ะ เบสค่ะ
เย้ข้อ7กลางคืนค่ะ
กลางคืนคืออะไรหนูต้องตอบอะไร
<chuckles> กลางคืนแบบชอบทำอะไรหรือว่านึกถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงคำว่ากลางคืน
กลางคืน อ๋อ นกฮูกค่ะ
นกฮูกโอเคค่ะต่อไปค่ะเพื่อนรักค่ะ
เพื่อนรัก เนสค่ะ
มันคืออะไรนะคะเพื่อนใช่ไหมคะชื่อเพื่อน
เนสค่ะเนสชื่อเพื่อนค่ะ <chuckles>
อือ อ๋ออุ๊ย เหมือนทีมงานเราเลยทีมงานเราก็ชื่อเนน
อ๋ออ๋อค่ะ <chuckles>
เออโอเคต่อไปค่ะศิลปะ
ศิลปะ
อา
วาดรูปหนูต้องตอบ
ใช่ <chuckles> อะไรก็ได้ที่เป็นงานศิลปะชอบวาดรูปใช่ไหมคะ
เออโอเค ใช่ค่ะชอบวาดรูป
อา โอเค แม่ค่ะ
แม่แนนค่ะ <chuckles> หนูต้อง บอกชื่อแม่แหละ
<chuckles> ชื่อแม่เฉยเลยโอเคคุณแม่ชื่อแนน
โอเค
<chuckles>
<chuckles>
อาต่อไปค่ะพศค่ะ
พศ2000ค่ะ
<laughs> โอเคพศ2000เอ๊ย
2504ค่ะ
โอเคค่ะ จริงๆพศที่พี่พูดถึงมันเป็นคำ in trend ในช่วงนี้มากเลยพอพานสอเสือ
อ๋อ อ๋อ
<laughs>
อ๋อหนูตรงเกินไปเยอะ
อะฮะไม่พี่ไม่ได้บอกเองอะว่าเป็นพศแบบไหนเอ็นดูอะเออชอบๆอาแล้วถ้านึกว่า
ไม่ <chuckles> โอเคโอเค
พศหนูจะนึกถึงอะไรถ้าเป็นพอพานสอเสือ
พอพานสอเสือ
คิดนานเลยคิดนาน
พศ
<chuckles>
ไม่รู้ค่ะ
โอเคโอเคโอเคนะที่เขาฮิตกันตอนนี้ก็จะมีทั้งอะไรนะพระสงฆ์เพื่อนสาวพี่สาว
<laughs> ตลก อ๋อ
ใช่ไหม <chuckles> โอเคโอเคอ่ะข้ามไปค่ะข้อต่อไป
ค่ะ <chuckles>
สภาพค่ะ
สภาพ อะไรอ่ะ
<chuckles>
สภาพใช้งานได้ดีอะไรอะคะ
เอ้ยพี่ชอบความเป็นปันปันมากเลยอะคือสภาพ
<chuckles>
อันเนี้ยก็จะเป็นคำ in trend ช่วงนี้เหมือนกันที่
อืม <chuckles>
พศใช้เป็นคำติดปากพศเขาเอ
อ่า
อเอ้ยอันนี้ก็ดีนะสภาพ
สภาพนางฟ้าค่ะ
เออนางฟ้าโอเคค่ะได้ค่ะต่อไป ซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ Money Heist ค่ะ
อาเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็เป็นโจรใส่ชุดแดงแล้วก็เข้าไปปล้นในธนาคารค่ะ
อืมโจรชุดแดง
ธนาคารสเปน
อา
ยิงปืนใช่ค่ะ
โอเคอะต่อไปค่ะสีค่ะ
ชมพูค่ะ
ชมพูนั่นน่ะเราเห็นจากห้องนะคะสีชมพูเต็มไปหมดเลยนะคะ
<chuckles>
ต่อไปอิโมจิที่ชอบค่ะ
ค่ะ อิโมจิ อิโมจิที่เป็นหูเอลฟ์อะค่ะเป็นนางฟ้า
อืม อา
ใช่
โอ้โฮเอลฟ์เป็นนางฟ้านะคะเดี๋ยวให้ทีมงานไปหาภาพมาประกอบด้วยนะคะตอนตัดรายการนะคะต่อไป
<chuckles> โอเคค่ะ
ขนมค่ะ
ขนม ที่เป็น อันนั้นนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย อ๋อ
Toblerone
อพอลโลอพอลโลเมจิค่ะ
Apollo อาโอ้
เออหนูชอบกินมาก
พี่นึกไปถึงช็อกโกแลต Toblerone <chuckles>
<chuckles> อ๋ออ๋อค่ะ
สามเหลี่ยมเหมือนกัน <chuckles> โอเคต่อไปค่ะวิชาโปรดค่ะ
<chuckles> วิชาโปรดวิชา เขียนบทค่ะ
เขียนบทเรียนวิชา
ใช่ค่ะ
สมัยมหาลัยแล้วเออโอเค
อ๋อโอเคค่ะ
ต่อไป
<chuckles>
กีฬาค่ะ
กีฬาสเก็ตค่ะ
สเก็ตค่ะเล่นเป็นใช่ไหมคะเล่นเป็นใช่ไหมคะ
สเก็ตบอร์ดธรรมดาค่ะใช่
อ๋อโอเคต่อ
เอ้ย ฉันเด็กกด
ชาร์จแบต โอเค
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะกลัวแบตจะหมดใช่ไหม
<chuckles>
<chuckles>
ใช่ค่ะหนูกลัวมันจะหายไป
อาต่อ ได้
โอเค <chuckles>
โอเคต่อไปแฟชั่นค่ะ
แฟชั่น แฟชั่นรามอินทราค่ะ
<laughs>
แฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
โอ๊ยขำอะชอบชอบ ชอบมากนึกว่าจะแบบว่าไปแบบเสื้อผ้าหน้าผมเฮ้ยแฟชั่นไอแลนด์ว่ะเออ <chuckles> โอเคต่อไปค่ะของสำคัญค่ะ
<chuckles> อ๋อ ค่ะ <chuckles> ของสำคัญ หูฟังค่ะ
อามีโชว์ให้ดูไหมคะ
นี่
อาอุ๊ยน่ารัก เออหูฟังโอเคหมดไปอย่างรวดเร็ว20ข้อนะคะ
<chuckles> ค่ะ เย
<chuckles>
้
ถามไวตอบไวมีความแบบว่าเขาเรียกอะไรนะมีความเป็นปันๆมากๆค่ะ
<chuckles> <chuckles>
<chuckles>
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรในหัวเลยค่ะ
ต่อไป <chuckles>
<chuckles>
ดีค่ะชอบความธรรมชาตินะคะชอบความแบบว่าไหลลื่นของน้องต่อไปเป็นกิจกรรมที่2นะคะจะมี20ข้อเหมือนกันซึ่งให้ปันๆเลือกหมายเลขมา1ถึง20ค่ะเอาสัก5ข้อแล้วกัน
<chuckles> อืม ได้ค่ะเลขเจ็ดค่ะ
จ้ะ เลข7นะคะ อะไรที่ต้องมีติดตู้เย็นไว้ตลอด
<chuckles> ไม่มีตู้เย็นค่ะ <chuckles>
อ้าวเฮ้ยไม่มีตู้เย็น
ได้มาใช่ค่ะไม่มีตู้เย็น
อ้าวแล้วไม่แช่น้ำไม่แช่อะไรไว้อยู่ในตู้เย็นเลยเหรอไม่มีของกิน
กินอุณหภูมิห้องค่ะ <chuckles>
จริงเหรอ
หนูซื้อขนมแบบที่ไม่ต้องแช่เย็นนะหนูกินเพราะว่าหนูซื้อมาหนูก็กินเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือไม่เก็บอะไรไว้ในตู้ไม่มีตู้เย็น
ใช่ ไม่มี
เฮ้ย
ไม่มีค่ะ ผิดหวังไหมคะ
ว้าวเลิศ
<chuckles>
เลิศอะเป็นคนที่แบบมีสไตล์มาก <chuckles> อะหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
อืม ค่ะ อ่า11ค่ะ
11นะคะสิ่งที่ปันปันหลงใหลค่ะ
สิ่งที่ปันปันหลงใหล อะไรอ่ะ น่าจะเป็นของเล่นค่ะ
ของเล่นของเล่นประเภทไหนคะ
พวก figure โมเดลตุ๊กตาแบบที่มันเป็นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นของสะสมเราด้วยไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มีตัวไหนที่แบบเป็นตัวโปรดไหมคะ
หนูชอบ E.T. นี่หนู E.T.
E.T. อาอุ๊ยน่ารัก
ใช่ กับยีราฟค่ะยีราฟกับพวก Star Wars ค่ะ
อืม คือสิ่งเหล่านี้เราก็จะเห็นจากผลงานเพลงที่ผ่านมาของปันปันจะมีแทรกอยู่ทุกอณู
ใช่ ใช่ อืม
เลย
ของเล่นเต็มห้อง
เออ เออเฮ้ยอันนี้ก็คือ เจ้าแม่กวนอิม
ดาร์ธเวเดอร์ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> เอามา paint เองค่ะ
เอออ๋อ paint เองด้วยเออๆดีๆอะหมายเลขที่3ค่ะหมายเลขอะไรดี
ใช่ หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลข9นะคะถ้าต้องอยู่แบบไม่มีมือถือ3วันปันปันจะทำอย่างไร
ก็ไม่ต้องใช้มือถือค่ะ
<chuckles> ก็คือสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้
อยู่ได้ค่ะอยู่ได้
อืมแล้วจะทำอะไรอะระหว่างนั้น
อ่านหนังสือค่ะแล้วก็วาดรูปหนูชอบมากหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีวันได้
อา อา โอเคเป็นคนที่ไม่ติดกับมือถือเนาะสามารถอยู่ได้
<chuckles>
โอเคข้อต่อไปค่ะหมายเลข4เบอร์อะไรดีจ๊ะ
หมายเลขสี่เบอร์สี่ละกันค่ะ <chuckles>
เบอร์4สิ่งที่ปันปันไม่ชอบ
สิ่งที่หนูไม่ชอบ อะไรดี ยากจัง แมลงสาบค่ะ
อาโอเคแมลงสาบใครๆก็ไม่ชอบนะพี่ว่า <chuckles>
ใช่ค่ะ หนู
เอออะข้อต่อไปค่ะหมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลข12ค่ะ
12นะคะปันปันอยากเจอ idol คนไหนที่สุดคะ
โอ้อยากเจอนักร้อง Bring Me The Horizon ค่ะเป็นนักร้องวงที่ชอบค่ะ
อาชอบแบบมีเพลงไหนไหมที่ชอบเป็นพิเศษ
ใช่ เพลงโอเบค่ะกับ Teardrop ค่ะ
อาก็คือเป็นเพลงที่ทำให้เราชอบวงนี้ด้วยถูกเปล่า
ใช่ ก็อันนี้เป็นเพลงใหม่ๆแล้วจริงๆฟังตั้งแต่มัธยมเลย ตอนมต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม อา ฟังตั้งแต่มัธยมเลยนะคะ โอเคขออีกสักหนึ่งข้อแล้วกันเอาหมายเลขอะไรดี
<chuckles> อืมอืมอืมเอา15ค่ะ
15นะคะอะไรที่ทำให้ปันปันตื่นเต้นมากที่สุด
present งานค่ะหนูสุดๆแหละ <chuckles>
พรีเซนต์งาน
present thesis ค่ะใช่
อา บรรยากาศเป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
หนูจะตัวร้อนมากแล้วหนูก็แบบ
<chuckles>
ก่อน present หนูจะเดินวนไปวนมาค่ะเพราะหนูนั่งนิ่งๆไม่ได้เลย หนูตื่นเต้น
เออเดินไปวนเดินวนไปวนมาเพื่อทบทวนไหมหรือว่าแบบทำให้แบบสร้างสมาธิให้ตัวเอง
ใช่ หนูรู้สึกว่าหนูอยู่นิ่งไม่ได้มันต้องขยับค่ะแล้วก็ หัวใจเต้นแบบอย่างนี้
ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะเวลาจะต้องแบบว่า
<chuckles>
present งานอะไรอย่างงี้เนาะเออ ใช่โอเคอันนี้ก็เป็นคำถามที่ทำให้เรารู้จักมุมอื่นๆของปันปันมากขึ้นนะคะแต่ที่ผ่านมาก็คือปันปันเป็นคนที่แบบมี
<chuckles> <chuckles>
character ชัด ตลอดเลยก็คือแฟนๆแบบว่า
อืม
ชอบในความเป็นปันปันแบบนี้
<chuckles>
เนาะ
ค่ะ
<chuckles> ใช่ไหมโอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงท้ายแล้วค่ะอยากให้ปันปันได้ฝากถึงผลงานล่าสุดเนาะเทพซ่ารวมไปถึงงานหลังจากนี้ที่แฟนๆจะได้ติดตามกันค่ะ
ก็ มีผลงานที่ ผ่านไปแล้วค่ะล่าสุด ใช่ไหมใช่ค่ะ
ค่ะ
ชื่อว่าเทพซ่าค่ะ ก็มีในทุกสตรีมมิ่งเลยแล้วก็ EP ที่ปล่อยไปปีที่แล้วค่ะก็ยังฟังได้อยู่ค่ะ แล้วก็อาจจะมีเพลงต่อไหมต่อไปเรื่อยๆค่ะใช่แล้วก็
อืม
มีเพลงต่อค่ะ
ตอนนี้เริ่มวางแผนสำหรับเพลงต่อไปหรือยังคะ
ก็ กำลังขึ้นหลายๆหลายๆเพลงไว้อยู่ค่ะ แล้วก็ทำ
อืม
thesis ด้วย ค่ะ
อ๋อเออช่วงนี้ก็ยังต้องแบบเรียนออนไลน์อยู่ไหมคะตอนนี้หรือว่าเริ่มเข้ามอได้แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเรียนออนไลน์ค่ะแต่ว่าก็น่าจะมีต้องไปถ่ายจริงๆแบบ
อืม
ออกกองใช่ค่ะ
อาตอนนี้เราเรียนด้านไหนยังไงอยู่บ้างนะคะ
เรียนภาพยนตร์ค่ะที่ลาดกระบังค่ะ
อืม อืมแนวที่ชอบล่ะเอาถามเรื่องเรียนบ้างดีกว่าว่าแบบ
อืม
แนวที่เราชอบชอบเป็นแบบไหน
แนวที่ชอบคือยังไงอะคะ
สไตล์หนังสไตล์
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
หนูชอบ ในหนังหนูชอบเป็นคนดูแบบ พวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบว่าเขาทำยังไงพวก art เกี่ยวกับแบบ setting ในบ้านในห้องอะไรเงี้ยว่าเขาจัดยังไงก็สนใจ
อืม อา
แบบนั้น
เป็นด้านแบบออกแบบเนาะแบบการ
ใช่ใช่
ดีไซน์ต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาโอเคอนาคตเราอาจจะได้เห็นแบบผลงานของเรา
ชอบ ชอบ ขอบคุณค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้เราสามารถโชว์เป็นการปิดท้ายได้ไหมคะทิ้งท้ายให้แฟนๆชาว TrueID ได้ฟังกัน
โชว์เหรอคะ
ใช่เล่นมีกีตาร์เอ๊ยมีแบบว่าเครื่องดนตรีหรือว่าร้องสดได้เลย
โอ้ อ๋อ มีค่ะ
ได้เลยค่ะให้เวลาไปเตรียมอุปกรณ์
ได้ค่ะ
ห้องน่ารักมากอะพูดเลยชอบ
ปึ๊บ ขอบคุณค่ะชอบแต่งห้องมากค่ะ <chuckles> โอเค
เพลงเทพซ่า
ค้นไป ในอีเมลอันที่สองเคยเป็นเมลที่ฉันนั้นจำได้เสมอเอ๊ะ ชื่อเธอ อยู่ๆก็พิมพ์ชื่อเธอ มาได้ไง ลาลาลา ฉันเองที่ตั้งรหัสไว้ จำไม่ได้สักทีว่าจริงๆมันไม่ใช่ชื่อเธอ ลาลาลา โอ้ฉันคิดไม่ออก แล้วกินไม่ถูก เมื่อลืมเปลี่ยนภาษา โอ้ ฉันคิดไม่ออก ชื่อเธอหรือเปล่า แต่มันไม่น่าใช่สิ เย้ จบแล้วค่ะ <chuckles>
เย้ โอ้โฮนึกว่าแบบกินซีดีเข้าไปหรือเปล่าเสียงเหมือนใน
เออ
ที่เราได้ฟังตามสตรีมมิงเลยนะคะวันนี้ก็
อ๋อ หนูจำเนื้อเพลงไม่ได้ค่ะ
<chuckles> แต่ว่าเสียงก็คือแบบเหมือนที่เราได้ฟัง
<chuckles> <chuckles>
ในออนไลน์หรือ MV เลยเหมือนถอดมาเลยอะ
อ๋อ
เลิศมากๆเลย
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง
<chuckles>
PANPAN YEEYEE มากๆเลยที่มาพูดคุยกับชาว TrueID นะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ <chuckles>
เย้ส่วนครั้งหน้านะคะรายการ ARTIST ติดจอเราจะพบกับศิลปินคนไหนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้เมเม่และน้อง
ขอบคุณค่ะ
PANPAN YEEYEE ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ